มันยิงแล้วว่าจะมาเก็บปืนอ่ะตายก่อน
คือมินิเกมด่านนี้ก็มีมานานพอสมควรนะคะ จะมีน้องๆหลายคนที่อาจจะแบบว่ายังเล่นไม่เป็น คือตอนนี้พี่ได้สีเหลืองใช่ไหมคะ มีน้องบางคนบอกว่าพี่ต้องวิ่งสีเดียวกันกับที่ได้คือไม่ใช่นะคะ คือเราจะต้องวิ่งสีตรงข้ามกับที่เราได้ อย่างเช่นอันนี้นะคะ พี่ได้สีเหลือง พี่ต้องวิ่งเหยียบอันตรงข้ามกับที่เราได้และแนะนำให้แบบว่าโหนสลิงรัวๆนะคะ แล้วก็วิ่งขอบๆนี่จะได้เกิด เกิดแล้วก็ตาย อันนี้มันเป็นเกมใหม่นะคะ เกมใหม่ที่พี่กระโดด พี่กระโดดวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบเกม เพราะว่าชอบเล่นมินิเกม ไม่ใช่ <laughs> จริงๆไม่ได้ชอบเล่นมินิเกม แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องเล่น คือจริงๆแล้วพี่อยากจะบอกว่าเราควรจะวิ่งขอบๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้สีเยอะๆ อ่า แล้วก็ได้เกิดเร็ว อันนี้ได้เกิดแล้ว อันนี้เป็นเกมที่เท่าไหร่ของวันไม่รู้ ตายครั้งที่ร้อยแล้วมั้ง คือวันนี้พี่ได้สีฟ้าใช่ไหม ก็มีเพื่อนที่เล่นมาอยู่แล้ว แต่เรามาช่วยเพื่อนใช่ปะคือเนี่ยโหนสลิงมันจะได้ทีละสองสี ถ้าวิ่งขอบขอบอ่ะจะได้ทีละสามสี แต่ถ้าวิ่งตรงไปอ่ะจะได้ทีละหนึ่งสี ทุกคนลองพิจารณาแล้วก็ไปเล่นดูนะคะ บางคนอาจจะแบบยังเล่นไม่เป็น บางคนอาจจะชำนาญเหมือนพี่เนี่ย อ่ะเนี่ยกระโดดพรืบพราบพรืบพราบนะคะ ขึ้นสลิงจ้ะ อ่า แล้วก็วิ่งขอบขอบเน้นวิ่งขอบนะคะ เราจะได้เกิดได้สีอะไร มันจะขึ้นหลอดข้างบนนะคะ ว่าเราได้ได้สีอะไร แล้วเราก็วิ่งสีที่อยู่ตรงข้ามกับเรานะคะ ทุกคน